เคยลองนั่งมองออกไปนอกหน้าต่างรถไฟฟ้า หรือมองไฟท้ายรถคันข้างหน้าตอนรถติดอยู่บนทางด่วนไหมครับ ภาพเดิมๆที่เราเห็นกันทุกวัน ผู้คนนับล้านในกรุงเทพตื่นตั้งแต่ตีห้า รีบอาบน้ำแต่งตัว เบียดเสียดกันบนรถสาธารณะ หรือนั่งแช่ในรถส่วนตัวเป็นชั่วโมง เพื่อไปให้ทันตอกบัตรเข้างาน ก้มหน้าก้มตาทำงานหนัก ยอมเลิกดึก ยอมทิ้งเวลาพักผ่อน เพียงเพื่อเป้าหมายเดียวคือ เก็บเงิน เราถูกสอนกันมาแบบนั้นใช่ไหมครับ ทำงานหนักวันนี้เพื่อสบายในวันหน้า แต่คุณเคยตั้งคำถามที่มันแทงใจดำตัวเองดูบ้างไหมครับว่า เงินที่คุณกำลังอดออมอย่างบ้าคลั่ง เงินที่คุณไม่กล้าแม้แต่จะเจียดมาใช้เพื่อความสุขของตัวเองในวันนี้ วันหนึ่งมันอาจจะกลายเป็นแค่ตัวเลขในบัญชีธนาคาร ที่ไม่มีความหมายอะไรเลยสำหรับคุณ
ในวัฒนธรรมไทยเรา ผู้ใหญ่มักจะพร่ำสอนสุภาษิตที่ว่า อดเปรี้ยวไว้กินหวาน สอนให้เรารู้จักอดทนรอคอย ยอมลำบากตอนนี้เพื่อจะได้กินของหวานที่อร่อยที่สุดในตอนท้าย แต่ในความเป็นจริงของชีวิต บางทีผลไม้เปรี้ยวลูกนั้น เมื่อเราเก็บไว้นานเกินไป พอกลับมาดูอีกที มันอาจจะไม่ได้กลายเป็นผลไม้หวานฉ่ำอย่างที่เราหวัง แต่มันอาจจะเน่าเสียจนกินไม่ได้แล้วด้วยซ้ำ คุณกลัวอะไรมากกว่ากันครับ ระหว่างกลัวเงินหมดก่อนตาย หรือกลัวว่าจะตายไป ทั้งที่ยังไม่ได้ใช้ชีวิต หนังสือเล่มนี้ Die with Zero หรือตายที่ศูนย์ ไม่ได้จะมาบอกให้คุณใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายจนหมดตัวนะครับ แต่มันจะพาคุณไปสำรวจความกลัวลึกๆในใจ ความกลัวที่จะเสียดาย เสียดายช่วงเวลา เสียดายสุขภาพที่แข็งแรง และเสียดายโอกาสในการสร้างความทรงจำที่เงินพันล้านก็ซื้อคืนมาไม่ได้
ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการเล่มล่าสุด ฟังหนังสือเปลี่ยนชีวิตกันอีกครั้งนะครับ จากคำถามทิ้งท้ายเมื่อครู่นี้ ที่ผมชวนให้คุณลองจินตนาการถึงความเสียดาย หากต้องจากไปโดยที่ยังไม่ได้ใช้ชีวิต มันนำมาสู่แก่นสำคัญของหนังสือเล่มนี้ครับ Die with Zero หรือตายที่ศูนย์ ผมต้องรีบออกตัวก่อนเลยนะครับว่า ชื่อหนังสืออาจจะฟังดูน่าตกใจ หรือดูเหมือนจะชวนให้เรากลายเป็นคนไม่รับผิดชอบ แต่จริง ๆ แล้ว หนังสือเล่มนี้ไม่ได้บอกให้คุณใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายจนหมดตัว ไม่ได้บอกให้คุณลาออกจากงานไปเที่ยวรอบโลกโดยไม่มีแผนสำรอง และที่สำคัญไม่ได้บอกให้คุณเป็นหนี้เป็นสินเพื่อปรนเปรอความสุขชั่วครั้งชั่วคราวครับ แต่นี่คือหนังสือที่จะเปลี่ยนหน้าตักของคุณ จากการบริหารความมั่งคั่ง ให้กลายเป็นการบริหารความสุขสุทธิของชีวิต เพราะสุดท้ายแล้วตัวเลขในบัญชีที่มากที่สุด ไม่ได้การันตีว่าคุณจะมีรอยยิ้มมากที่สุดในวาระสุดท้ายของลมหายใจ สำหรับใครที่ฟังแล้วรู้สึกว่านี่แหละคือสิ่งที่ฉันตามหา หรืออยากจะอ่านรายละเอียดลึกๆ ด้วยตัวเองเพื่อตกผลึกความคิด ผมได้แปะลิงก์สำหรับสั่งซื้อหนังสือเล่มนี้ฉบับแปลไทย หรือฉบับภาษาอังกฤษ ไว้ที่คำบรรยายใต้วิดีโอนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ลองกดเข้าไปดูกันได้
และในนาทีต่อจากนี้ ผมอยากให้คุณเตรียมใจเปิดรับชุดความคิดใหม่ เพราะเราจะไม่ได้คุยกันแค่เรื่องตัวเลข แต่ผมจะพาคุณไปไขความลับของสิ่งที่เรียกว่า Memory Dividends หรือปันผลทางความทรงจำ แนวคิดที่จะทำให้คุณเข้าใจว่าทำไมการไปเที่ยวกับเพื่อนในวัย ยี่สิบ ถึงมีมูลค่าทางใจสูงกว่าการไปเที่ยวรอบโลกตอนเกษียณ รวมถึงประเด็นที่แหลมคมและท้าทายความเชื่อดั้งเดิมของคนไทยที่สุด นั่นคือ ทำไมผู้เขียนถึงกล้าบอกว่า การเก็บมรดกไว้ให้ลูกหลานตอนคุณเสียชีวิต ถือเป็นความผิดพลาดมหันต์ และทำไมการให้ทีหลังถึงอาจมีค่าเท่ากับไม่ได้ให้เลย ถ้าคุณไม่อยากพลาดแนวคิดที่อาจจะเปลี่ยนวิถีชีวิตและการใช้เงินของคุณไปตลอดกาล ผมฝากกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆ ในตอนต่อไป แต่ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกถึงเทคนิคเหล่านั้น คุณอาจจะกำลังสงสัยใช่ไหมครับว่า แล้วใครกันล่ะที่เป็นคนเขียนหนังสือเล่มนี้ เขาเป็นกูรูการเงินที่นั่งเทียนเขียนขึ้นมาเองหรือเปล่า หรือเป็นแค่เศรษฐีเพลย์บอยที่เกิดมาบนกองเงินกองทอง แล้วมาสอนคนจนให้ใช้เงิน เชื่อเถอะครับว่า ถ้าคุณรู้ว่าเขาเป็นใคร และผ่านอะไรมาบ้าง คุณจะมองหนังสือเล่มนี้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง
คำตอบคือ เขาไม่ใช่กูรูการเงินแบบที่คุณเคยเจอตามแผงหนังสือทั่วไปแน่นอนครับ เขาไม่ใช่คนที่มานั่งบอกให้คุณงดกาแฟสตาร์บัคแก้วละร้อย หรืองดกินข้าวนอกบ้านเพื่อจะรวยตอนแก่ ไม่ใช่เลยครับ แนวทางของเขามันคนละขั้วกับคำสอนประหยัดอดออมแบบดั้งเดิมที่เราคุ้นเคยกันมาทั้งชีวิต ชายคนนี้ชื่อว่าบิล เพอร์คินส์ครับ ในโลกการเงินเขาคือผู้จัดการกองทุน hedge fund ระดับท็อปที่บริหารเงินมหาศาล และทำกำไรจากตลาดพลังงานมาอย่างโชกโชน แต่ในอีกมุมหนึ่ง เขาคือนักโป๊กเกอร์ระดับโลก ที่ขึ้นชื่อเรื่องการเดิมพันที่ดุดัน แต่แฝงไปด้วยการคำนวณที่แม่นยำ เพราะพูดถึงนักโป๊กเกอร์ คุณอาจจะคิดว่าเขาคงสอนให้เราใช้ชีวิตแบบเสี่ยงๆ วัดดวง หรือเทหมดหน้าตักใช่ไหมครับ แต่เปล่าเลย สิ่งที่บิลนำมาใช้ในหนังสือเล่มนี้ คือหัวใจของการเล่นโป๊กเกอร์ และการลงทุนระดับสูง นั่นคือศาสตร์แห่งการบริหารความเสี่ยง หรือ risk management แต่ความเสี่ยงในมุมมองของบิลเพอร์คินส์นั้น มันต่างจากความกลัวของคนทั่วไป คนส่วนใหญ่อย่างพวกเรามักจะถูกสอนให้กลัวความเสี่ยงเรื่องเงินหมดก่อนตาย เรากลัวจะไม่มีเงินรักษาตัวตอนแก่ กลัวจะลำบากตอนเกษียณ แต่บิลมองเห็นความเสี่ยงอีกด้านหนึ่งที่น่ากลัวกว่านั้นมาก และเป็นความเสี่ยงที่คนส่วนใหญ่มองข้ามไปจนกระทั่งสายเกินแก้
นั่นคือความเสี่ยงที่คุณจะใช้ชีวิตไม่คุ้ม ความเสี่ยงที่คุณจะตายไปพร้อมกับตัวเลขในบัญชีที่เยอะมหาศาล แต่กลับว่างเปล่าในเรื่องของประสบการณ์และความทรงจำ ความน่าเชื่อถือของหนังสือเล่มนี้มันอยู่ตรงนี้แหละครับ บิล เพอร์คินส์ไม่ใช่คนถังแตกที่มาชวนให้เราใช้เงินแก้เครียด แต่เขาคือเศรษฐีตัวจริง คนที่ประสบความสำเร็จทางการเงินในระดับที่คนทั่วไปฝันถึง
เขามีทรัพยากรมากพอที่จะเก็บเป็นมรดกให้ลูกหลานได้สบายๆ แต่เขากลับเลือกที่จะออกมาเตือนสติพวกเราว่า การเป็นเศรษฐีที่รวยที่สุดในสุสานมันไม่มีความหมายอะไรเลย เขาใช้ทักษะการคำนวณความคุ้มค่าแบบนักลงทุน มาคำนวณชีวิตของเราครับ ว่าทำอย่างไรเราถึงจะรีดเร้นความสุขออกมาได้มากที่สุด จากเงินทุกบาทที่เราหามาได้ แทนที่จะปล่อยให้มันนอนนิ่ง ๆ แล้วด้อยค่าลงไปพร้อมกับสังขารของเรา ฟังดูสมเหตุสมผลใช่ไหมครับ ในเมื่อเราหาเงินมาเพื่อแลกกับคุณภาพชีวิต แล้วทำไมเราถึงไม่กล้าใช้มัน ทำไมคนส่วนใหญ่ที่ทำงานหนักแทบตายในย่านธุรกิจใจกลางเมือง ถึงยังคงก้มหน้าก้มตาเก็บเงินแบบไม่ลืมหูลืมตา ทั้งๆที่ก็ไม่รู้ว่าจะได้ใช้มันเมื่อไหร่ คำตอบของเรื่องนี้อาจจะไม่ได้อยู่ที่ความงกหรือความประหยัดหรอกครับ แต่มันเป็นเพราะเราทุกคนกำลังตกอยู่ภายใต้ระบบการทำงานของสมองแบบหนึ่ง ที่ขับเคลื่อนชีวิตเราไปข้างหน้าโดยที่เราไม่รู้ตัว ราวกับเครื่องจักรที่ถูกตั้งโปรแกรมไว้
บิล เพอร์กินส์เรียกภาวะนี้ว่าการใช้ชีวิตแบบ autopilot ครับ ลองจินตนาการภาพดูนะครับ เหมือนหนูถีบจักรที่วิ่งวนไปเรื่อยๆ หรือถ้าจะให้เห็นภาพชัดเจนแบบบ้านเรา ก็เหมือนพนักงานออฟฟิศย่านสาทรสีลม ที่ตื่นเช้า ฝ่ารถติด เบียดเสียดบนรถไฟฟ้า รีบตอกบัตรเข้างาน ปั่นงานจนดึกดื่น แล้วก็เก็บเงิน เก็บเงิน เก็บเงิน เราทำแบบนี้ซ้ำๆทุกวันโดยไม่เคยตั้งคำถามเลยว่า จุดพอของเราอยู่ตรงไหน หรือเรากำลังเก็บเงินไปเพื่ออะไรกันแน่ เราแค่ทำตามๆกันไป เพราะสังคมบอกว่านี่คือสิ่งที่คนดีและคนมีความรับผิดชอบเขาทำกัน แต่บิลเพอร์คินส์ชวนเรามองมุมกลับครับ เขาบอกว่าให้มองสมการนี้ใหม่ เงินเท่ากับพลังงานชีวิต ทุกบาททุกสตางค์ที่เราหามาได้ เราไม่ได้เสกมันขึ้นมาจากอากาศนะครับ เราต้องแลกมันมาด้วยเวลาและพลังงานของเรา ซึ่งเป็นทรัพยากรที่มีจำกัดและใช้แล้วหมดไป ทีนี้ลองคิดตามนะครับ ถ้าสมมติว่าวันหนึ่ง เราหมดลมหายใจไปโดยที่ยังมีเงินเหลืออยู่ในบัญชีสักหนึ่งล้านบาท ในมุมมองของการเงินแบบเดิม เราอาจจะรู้สึกว่า โห เก่งจัง มีเงินเหลือ แต่ในมุมมองของหนังสือเล่มนี้ บิลเพอร์คินส์บอกว่านั่นคือความล้มเหลวครับ
เพราะเงินหนึ่งล้านบาทนั้น มันคือตัวแทนของเวลาที่คุณต้องตื่นเช้า ต้องทนเครียด ต้องอดหลับอดนอน สมมุติว่าคุณต้องทำงานหนักถึง สอง ปีเพื่อเก็บเงินล้านนี้ การที่คุณตายไปโดยไม่ได้ใช้มัน มันแปลว่า คุณทำงานฟรีๆมา สอง ปีเต็ม
คุณเอาเวลาสองปีที่มีค่าที่สุดในชีวิต ไปแลกกระดาษปึกหนึ่ง เพื่อที่จะทิ้งมันไว้ในบัญชีธนาคารเฉยๆ โดยไม่ได้เปลี่ยนมันกลับมาเป็นความสุข หรือประสบการณ์อะไรเลย มันเจ็บจี๊ดตรงนี้แหละครับ เพราะแทนที่เราจะได้ใช้เวลานั้นอยู่กับคนที่เรารัก หรือทำในสิ่งที่เราฝัน เรากลับเอามันไปแลกเงินที่ไม่หวั่นได้ใช้ บิลเพอร์กินส์ถึงขั้นถามแรงๆเลยครับว่า นี่คุณกำลังทำงานฟรีเพื่อเป็นพนักงานดีเด่นให้ยมบาลอยู่หรือเปล่า ถ้าฟังแล้วเริ่มรู้สึกว่า เอ๊ะ จริงด้วยฮะ แล้วเราจะแก้ปัญหานี้ยังไง คำตอบมันอยู่ที่การเปลี่ยนมุมมองครับ เราต้องเริ่มมองว่าเงินเป็นเพียงเชื้อเพลิง ที่ต้องถูกเผาผลาญเพื่อขับเคลื่อนเครื่องจักรแห่งความทรงจำ และสิ่งที่คุ้มค่าที่สุดที่เราควรจะแลกมา บิลเพอร์กินส์เรียกมันว่า ปันผลแห่งความทรงจำครับ
ปันผลแห่งความทรงจำหรือ Memory Dividends เป็นคอนเซปต์ที่ผมชอบมากที่สุดในเล่มนี้เลยครับ เพราะมันเปลี่ยนวิธีคิดเรื่องการลงทุนของผมไปตลอดกาล ปกติเวลาเราพูดถึงคำว่า ปันผล เรามักจะนึกถึงตลาดหุ้นใช่ไหมครับ เราเอาเงินไปซื้อหุ้น ทิ้งไว้ แล้วรอให้บริษัทจ่ายเงินสดคืนกลับมาให้เราทุกปี ยิ่งถือหุ้นนาน เราก็ยิ่งได้รับเงินปันผลสะสมมากขึ้น บิลเพอร์คินส์บอกว่า ชีวิตคนเราก็เหมือนกันครับ แต่แทนที่จะลงทุนด้วยเงินเพียงอย่างเดียว เราต้องลงทุนสร้างประสบการณ์ด้วย เพราะประสบการณ์ที่ผ่านไปแล้ว มันไม่ได้หายไปไหนครับ แต่มันจะถูกเก็บไว้ในคลังความทรงจำของเรา และทุกครั้งที่คุณนึกย้อนกลับไปถึงช่วงเวลานั้น ไม่ว่าจะตอนนั่งว่างๆ ตอนสังสรรค์กับเพื่อนฝูง หรือตอนเล่าเรื่องเก่าๆให้ลูกหลานฟัง ความสุขที่คุณได้รับจากการระลึกถึงนั่นแหละครับ คือเงินปันผลที่ชีวิตจ่ายคืนให้คุณ ลองจินตนาการภาพตามผมนะครับ แบบไทยๆเราเลย สมมุติย้อนกลับไปตอนคุณอายุสัก ยี่สิบห้า วัยกำลังทำงานใหม่ๆ เงินเดือนก็น้อยนิด แต่คุณตัดสินใจกัดฟันเจียดเงินเก็บก้อนเล็กๆ ไปเที่ยว backpack กับแก๊งเพื่อนสนิท อาจจะเป็นการนั่งรถไฟชั้น สาม ไปเชียงใหม่ หรือไปเดินหลงทางกันที่ญี่ปุ่น ตอนนั้นคุณอาจจะต้องนอนโฮสเทลห้องรวม เตียงสองชั้นแคบๆ ต้องกินสตรีทฟู้ดข้างทาง เดินขาลากวันละเป็นหมื่นก้าวหรือต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าสารพัด แต่เชื่อไหมครับว่า ทริปแสนลำบากในวันนั้น มันจะกลายเป็นเรื่องเล่าที่สนุกที่สุดในวงเล่าไปอีก ยี่สิบถึงสามสิบ ปี ทุกครั้งที่นัดเจอเพื่อนกลุ่มเดิม เรื่องวีรกรรมตอนหลงทาง เรื่องรสชาติอาหารแปลกๆ มันจะถูกขุดขึ้นมาเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่า และทุกครั้งที่เล่า คุณก็ขำ คุณก็มีความสุข เหมือนได้กลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง นี่คือปันผลที่คุณได้รับต่อเนื่องมายาวนานหลายสิบปี จากการลงทุนเพียงครั้งเดียวตอนอายุ ยี่สิบห้า ในทางกลับกัน ถ้าคุณบอกว่า ขอเก็บเงินก่อน รอให้รวยก่อน รอเกษียณตอนอายุ หกสิบ ค่อยไป พอถึงวันนั้น คุณอาจจะมีเงินพอนั่งเครื่องบิน Business Class พักโรงแรม ห้า ดาวสุดหรู กินอาหารมิชลินทุกมื้อ แต่ประสบการณ์มันจะไม่เหมือนเดิมแล้วครับ เพื่อนฝูงอาจจะแยกย้าย หรือบางคนอาจจะไม่อยู่แล้ว และที่สำคัญช่วงเวลาที่คุณจะได้รับปันผลจากความทรงจำนี้ มันเหลืออีกไม่กี่ปีแล้วครับ เพราะคุณเริ่มทำมันตอนบั้นปลายชีวิต Bill Perkins จึงย้ำเสมอว่า ประสบการณ์ก็มีพลังของดอกเบี้ยทบต้นเหมือนกัน ยิ่งคุณสร้างประสบการณ์เร็วเท่าไหร่ คุณยิ่งมีเวลาเก็บเกี่ยวความสุขจากมันนานเท่านั้น การเลื่อนความสุขออกไป บางครั้งมันคือการลดมูลค่าของชีวิตโดยที่เราไม่รู้ตัว แต่พอฟังมาถึงตรงนี้ ผมเชื่อว่าหลายท่านคงมีคำถามตัวโตๆผุดขึ้นมาในใจ เข้าใจนะว่าต้องรีบใช้ชีวิต แต่ความเป็นจริงคือ ตอนวัยรุ่นเราไม่มีตังค์นี่นา จะให้เอาเงินที่ไหนไปสร้างความทรงจำ หรือบางคนอาจจะแย้งว่า ถ้าใช้เงินตอนหนุ่มหมดณตอนแก่ตัวไปไม่มีแรงหาเงินจะเอาอะไรกิน คำถามเหล่านี้แหละครับ ที่พาเราไปสู่ความจริงที่โหดร้ายของชีวิต นั่นคือสมการที่มีตัวแปร สาม ตัวที่มักจะไม่เคยมาพร้อมกันเลย นั่นคือ เงิน เวลา และสุขภาพ ซึ่งถ้าเราบริหาร สาม สิ่งนี้พลาด แผนการตายที่ศูนย์ของเราก็อาจจะพังไม่เป็นท่าได้เหมือนกัน
ครับ สมการนี้มันดูเหมือนเรื่องตลกร้ายที่ขำไม่ออกจริง ๆ ครับ เรื่องของเงิน เวลา และสุขภาพ ลองนึกภาพตามผมนะครับ ในช่วงชีวิตวัยรุ่นหรือวัยเริ่มทำงาน เรามีเวลาเหลือเฟือ สุขภาพก็แข็งแรงสมบูรณ์ จะให้นั่งรถทัวร์ไปเชียงใหม่ หรือเดินขึ้นดอยสุเทพ เราทำได้สบายมาก แต่ปัญหาคือเราไม่มีเงินครับ กระเป๋าแบนแฟนทิ้ง อยากไปไหนก็ต้องคิดหน้าคิดหลัง พอขยับมาช่วงวัยทำงานกลางคน กราฟชีวิตเปลี่ยนไปครับ ตอนนี้เราเริ่มมีเงิน มีความมั่นคง สุขภาพอย่างพอไหว อาจจะเริ่มปวดหลังบ้างนิดหน่อย แต่สิ่งที่เราขาดแคลนอย่างหนักคือเวลา วันลาพักร้อนก็น้อย งานก็รัดตัว ประชุมก็เยอะ มีเงินแต่ไม่ได้ใช้ หรือได้ใช้ก็แค่ช่วงสั้นๆ และสุดท้ายช่วงวัยเกษียณ นี่คือช่วงที่เราฝันหวานไว้ใช่ไหมครับ ว่าจะได้พักผ่อนจริง ๆ จังๆ เสียที ตอนนี้เรามีเงินเก็บก้อนโต มีเวลาว่างทั้งวันทั้งคืน แต่สิ่งที่หายไปและเอาคืนมาไม่ได้คือสุขภาพครับ แรงจะเดินเหินเริ่มไม่มี เข่าเริ่มเสื่อม ความดัน เบาหวาน เริ่มถามหา กลายเป็นว่ามีเงินและเวลา แต่ร่างกายไม่อนุญาตให้เราสนุกกับมันอย่างเต็มที่อีกแล้ว Bill Perkins ผู้เขียนหนังสือ Die with Zero มองเห็นวงจรนี้อย่างทะลุปรุโปร่งครับ เขาจึงเสนอเครื่องมือสำคัญที่ชื่อว่า Time Buckets หรือการแบ่งชีวิตออกเป็นถังเวลาช่วงละ ห้า ปีหรือ สิบ ปี แทนที่เราจะเขียน Bucket List รวมๆว่าสักวันหนึ่งฉันจะทำ ซึ่งส่วนใหญ่มักจะไปกองรวมกันตอนเกษียณ เขาบอกให้เราหยิบกิจกรรมเหล่านั้นมาหย่อนลงในถังช่วงอายุที่เหมาะสมที่สุดครับทำไมต้องทำแบบนั้น เพราะกิจกรรมบางอย่างมันมีวันหมดอายุในการได้รับความสุขสูงสุดครับ ผมขอยกตัวอย่างแบบไทย ๆ ให้เห็นภาพชัดๆ เรื่องการไปพิชิตภูกระดึง ถ้าคุณฝันอยากไปเดินขึ้นภูกระดึง ไปสัมผัสอากาศหนาว ไปดูพระอาทิตย์ขึ้นที่ผานกแอ่น กิจกรรมนี้ควรจะอยู่ในถังเวลาช่วงอายุ ยี่สิบถึงสามสิบ ปี หรืออย่างช้าก็ไม่ควรเกิน สี่สิบ ปีครับ เพราะอะไร เพราะภูกระดึงต้องใช้แรงกายมหาศาลในการเดินขึ้นเขา ผ่านสำแหก ผ่านทางชัน ถ้าคุณไปตอนอายุ ยี่สิบห้า คุณไปกับเพื่อน เหนื่อยก็พัก หัวเราะเฮฮา กินหมูกระทะบนยอดดอยอย่างเอร็ดอร่อย นั่นคือความทรงจำที่ยอดเยี่ยม
แต่ถ้าคุณผลัดวันประกันพรุ่ง เก็บเงินไว้ก่อน รอให้รวยก่อน แล้วค่อยไปตอนอายุ หกสิบ หรือ เจ็ดสิบ หลังเกษียณ ต่อให้ตอนนั้นคุณมีเงินจ้างลูกหาบแบกสัมภาระทุกชิ้น หรือมีเงินเหมาเต็นท์ที่หรูที่สุด แต่เข่าของคุณอาจจะไม่ยอมให้คุณเดินขึ้นไปถึงยอดภูด้วยความสุขแล้วก็ได้ครับ หรือถ้าขึ้นไปได้ ความกังวลเรื่องสุขภาพ ความดัน หรืออุบัติเหตุ ก็จะมาบั่นทอนความสนุกไปจนหมด เห็นไหมครับว่า เงินซื้อความสะดวกสบายได้ แต่เงินซื้อสังขารกลับคืนมาไม่ได้ การวางแผน Time Buckets จึงเป็นการเตือนสติเราว่า อย่าเอากิจกรรมที่ต้องใช้แรง ไปฝากไว้กับตัวเราในวัยชรา และอย่าเอากิจกรรมที่ต้องใช้ความละเมียดละไม มาเร่งรีบทำตอนที่เรายังใจร้อนวัยรุ่น เราต้องวางแผนการใช้เงินและเวลาให้สอดคล้องกับสุขภาพในแต่ละช่วงวัย แนวคิดนี้ไม่ได้บอกให้เราใช้เงินจนหมดตัวตั้งแต่วัยรุ่นนะครับ แต่เป็นการบอกให้เรากล้าที่จะใช้เงินเพื่อซื้อประสบการณ์ ในช่วงเวลาที่เงินนั้นจะสร้างความคุ้มค่าทางความรู้สึกได้มากที่สุดต่างหาก ทีนี้พอเราเริ่มจัดสรรเงินเพื่อใช้ชีวิตในแต่ละช่วงวัยอย่างเหมาะสมแล้ว หลายคนก็อาจจะเริ่มกังวลถึงเรื่องคนข้างหลัง คำถามคลาสสิกของคนเอเชียและคนไทยอย่างเราก็คือ แล้วลูกหลานล่ะ ต้องเก็บเงินไว้ให้ลูกหลานสิ ความรักของพ่อแม่คือการเสียสละ ยอมอดออมทั้งชีวิต เพื่อส่งต่อมรดกให้ลูกหลานสบายตอนเราตาย แต่บิลเพอร์คินส์กลับมองเรื่องนี้ในมุมที่ต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงครับ และมุมมองของเขาอาจจะสั่นคลอนความเชื่อเดิมๆเรื่องความกตัญญูและการส่งต่อมรดกที่เรายึดถือกันมาตลอดชีวิต เขาตั้งคำถามที่น่าสนใจมากครับว่า จริง ๆ แล้ว ลูกของคุณต้องการเงินมรดกตอนที่คุณเสียชีวิตจริงหรือ และถ้าคุณรักลูกจริง การให้เงินก้อนโตตอนเขาอายุ หกสิบ มันช่วยให้ชีวิตเขาดีขึ้นได้จริงหรือ ในตอนหน้าเราจะมาคุยกันถึงเรื่องมรดก แล้วคุณจะพบว่าการมอบมรดกตอนที่เราตาย อาจจะไม่ใช่ของขวัญที่ล้ำค่าที่สุด แต่อาจจะเป็นยาพิษสำหรับความก้าวหน้าของลูกหลานเราก็ได้ครับ
ถ้าพร้อมแล้วเรามาเจาะลึกประเด็นที่ละเอียดอ่อนที่สุดเรื่องหนึ่งในหนังสือเล่มนี้กันครับ เรื่องของมรดก ผมเชื่อว่าหลายท่านที่ฟังอยู่ โดยเฉพาะคนที่มีลูก คงมีความตั้งใจคล้ายๆกันใช่ไหมครับ เราทำงานหนัก อดออม ยอมลำบากวันนี้ เพื่อเก็บเงินก้อนใหญ่ไว้ให้ลูกหลานตอนเราไม่อยู่ เรามองว่านั่นคือความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เราจะมอบให้ได้ แต่บิลเพอร์คินส์ขอให้เราลองวางความเชื่อนั้นลงชั่วคราว แล้วหันมาดูความจริงของตัวเลขและช่วงเวลากันครับ บิลเพอร์คินส์ชี้ให้เห็นความจริงข้อหนึ่งที่เจ็บปวดแต่เป็นเรื่องจริงครับ นั่นคือ ในวันที่เราจากโลกนี้ไปตามอายุขัยเฉลี่ย สมมุติว่าเราอายุ แปดสิบ หรือ เก้าสิบ ปี ลูกของเราจะมีอายุเท่าไหร่ครับคำตอบคือ ลูกของเราก็น่าจะอายุประมาณ หกสิบ ปีเข้าไปแล้ว ลองจินตนาการดูนะครับ คนอายุ หกสิบ ปี คือคนที่ใกล้เกษียณหรือเกษียณแล้ว ส่วนใหญ่พวกเขามีบ้าน มีรถ มีเงินเก็บ หรือมีความมั่นคงในระดับหนึ่งแล้ว เงินก้อนใหญ่ที่คุณพ่อคุณแม่ทิ้งไว้ให้ตอนนั้น แน่นอนครับ เป็นเรื่องดี แต่มันจะเปลี่ยนชีวิตพวกเขาได้จริงหรือเปล่า บิลเพอร์คินส์เรียกสิ่งนี้ว่าการส่งต่อที่ผิดที่ผิดเวลาครับ เพราะช่วงเวลาที่เงินจะมีมูลค่าทางความรู้สึก และประโยชน์สูงสุดสำหรับลูกหลานเราจริง ๆ ไม่ใช่ตอนอายุ หกสิบ แต่เป็นช่วงอายุประมาณ ยี่สิบหกถึงสามสิบห้า ปีต่างหากครับทำไมต้องเป็นช่วงนี้ เพราะนี่คือช่วงที่พวกเขากำลังก่อร่างสร้างตัว กำลังต้องการเงินดาวน์บ้านหลังแรก กำลังต้องการเงินทุนแต่งงาน หรือต้องการเงินก้อนไปเสี่ยงลงทุนทำธุรกิจตามความฝัน เงิน หนึ่ง ล้านบาทที่ได้รับตอนอายุ สามสิบ อาจเปลี่ยนเส้นทางชีวิตของเขาจากหน้ามือเป็นหลังมือได้ แต่เงิน หนึ่ง ล้านบาทเท่าเดิมที่ได้รับตอนอายุ หกสิบ อาจเป็นแค่ตัวเลขในบัญชีที่เพิ่มขึ้นมา โดยที่ไม่ได้สร้างความเปลี่ยนแปลงอะไรที่มีนัยสำคัญเลย
หนังสือเล่มนี้เลย เสนอแนวคิดที่เรียกว่า giving while living หรือการให้ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ครับ Bill Perkins เปรียบเทียบไว้อย่างเห็นภาพมากครับ เขาบอกว่าการให้เงินลูกหลานก็เหมือนการรดน้ำต้นไม้ ถ้าคุณอยากเห็นต้นไม้เติบโต แผ่จิมก้านสาขาให้ร่มเงา คุณต้องรดน้ำตอนที่มันยังเป็นต้นกล้า หรือตอนที่มันกำลังโตครับ การเอาน้ำถังใหญ่ไปเทใส่ต้นไม้ที่แก่แล้ว ใบร่วงโรยแล้ว มันไม่ได้ช่วยให้ต้นไม้นั้นโตขึ้นเลย มันก็แค่ทำให้พื้นดินแฉะเท่านั้นเอง ที่สำคัญกว่านั้น การใช้หลักการ giving while living ยังทำให้ผู้ให้อย่างเราได้รับของขวัญกลับคืนมาด้วย นั่นคือการได้เห็นรอยยิ้ม ได้เห็นความสำเร็จ ได้เห็นลูกหลานเรามีความสุขจากสิ่งที่เรามอบให้ ด้วยตาของเราเอง ในวันที่เรายังมีลมหายใจ ไม่ใช่จากไปพร้อมกับตัวเลขในบัญชี แล้วให้ลูกหลานมาขอบคุณหน้ารูปถ่ายของเรา ฟังดูสมเหตุสมผลใช่ไหมครับ แต่ผมเชื่อว่าพอฟังมาถึงตรงนี้ หลายคนเริ่มมีคำถามใหญ่ในใจ
อ้าว ถ้าให้เงินลูกไปก่อน หรือเอาเงินไปใช้หาประสบการณ์จนหมด แล้วตอนแก่ตัวลงจะทำยังไง ถ้าใช้เงินไปเรื่อยๆ จนกราฟทรัพย์สินดิ่งลงเหว เราจะไม่กลายเป็นคนแก่ถังแตกหรือ ความกลัวเรื่องเงินหมดก่อนตายนี่แหละครับ คือกำแพงที่สูงที่สุดที่ขวางกั้นไม่ให้เรากล้าใช้ชีวิต ในตอนหน้าเราจะมาทุบกำแพงนี้ด้วยกันครับ เราจะมารู้จักกับคอนเซปต์ Net Worth Peak หรือจุดสูงสุดของทรัพย์สิน และเครื่องมือทางการเงินที่จะช่วยการันตีว่า ต่อให้คุณใช้ชีวิตคุ้มค่าแค่ไหน คุณก็จะไม่วันถังแตกตอนแก่แน่นอน จะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาไขคำตอบกันในตอนต่อไปครับ
ยินดีต้อนรับกลับมาครับ จากตอนที่แล้วเราทิ้งท้ายกันไว้เรื่องความกลัว ความกลัวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคนวางแผนเกษียณ นั่นคือ ถ้าใช้เงินหมดแล้วยังไม่ตายจะทำยังไง ความกังวลนี้เองครับที่เป็นเหมือนเบรกมือ ดึงรั้งไม่ให้เรากล้าใช้เงินเพื่อสร้างประสบการณ์ เราเลยเลือกที่จะกอดเงินก้อนนั้นไว้แน่นๆ จนวินาทีสุดท้ายของลมหายใจ แต่วันนี้เราจะมาปลดเบรกมือนี้ออกด้วยกันครับ ด้วยคอนเซปต์ที่บิลเพอร์กินส์เรียกว่า net worth peak หรือจุดสูงสุดของทรัพย์สิน ลองจินตนาการกราฟชีวิตการเงินของคนส่วนใหญ่ดูนะครับ โดยทั่วไปกราฟทรัพย์สินของเรามักจะพุ่งทะยานขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งแก่ยิ่งรวย ดอกเบี้ยทบต้นทำงานไปเรื่อยๆ และกราฟนี้มักจะไปตัดจบ คือตกวูบลงเหลือศูนย์ ก็ตอนที่เราเสียชีวิตและส่งต่อเป็นมรดก ซึ่งบิลเพอร์กินส์บอกว่านั่นคือกราฟที่บ่งบอกว่าเราทำงานหนักเกินความจำเป็น ในมุมมองของ Die with Zero กราฟทรัพย์สินที่ถูกต้องควรจะเป็นรูปทรงระฆังคว่ำครับ มันควรจะไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆ จนถึงจุดสูงสุดจุดหนึ่ง ซึ่งในหนังสือแนะนำว่าอาจจะเป็นช่วงอายุประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบห้า ปี นี่คือจุด net worth peak ของคุณครับ หลังจากจุดนี้กราฟไม่ควรพุ่งขึ้นต่อแล้วครับ แต่มันควรจะค่อยๆ ลดลง หรือที่เรียกว่าการ spend down คือการทยอยนำเงินออกมาใช้สร้างความสุข ใช้ดูแลตัวเอง ใช้เติมเต็มประสบการณ์ชีวิต จนกระทั่งกราฟนั้นค่อยๆ ลาดลงมาแตะที่เลขศูนย์หรือใกล้เคียงศูนย์ที่สุดในวันที่เราจากโลกนี้ไป ฟังดูทฤษฎีมันง่ายใช่ไหมครับ ก็แค่ใช้เงิน แต่ในทางปฏิบัติจิตใจของมนุษย์เราทำงานซับซ้อนกว่านั้น เพราะเรามีศัตรูตัวฉกาจที่ชื่อว่าความไม่แน่นอน เราไม่รู้นี่ครับว่าเราจะตายเมื่อไหร่ จะตายตอน เจ็ดสิบ หรือจะอยู่ยาวถึง เก้าสิบห้า ความไม่รู้นี่แหละครับทำให้เกิดความขัดแย้งระหว่างความกลัวสองรูปแบบ ความกลัวแรกคือสิ่งที่เราคุ้นเคย fear of running out of money หรือกลัวเงินหมดก่อนตาย แต่ความกลัวที่ สอง ที่คนส่วนใหญ่มักมองข้าม คือ fear of wasting life หรือกลัวการเสียชาติเกิด กลัวว่าอุตส่าห์ยอมแลกเวลาทั้งชีวิตเพื่อหาเงิน แต่สุดท้ายกลับไม่ได้ใช้มัน
บิล เปอร์กินส์บอกว่า วิธีแก้ปัญหานี้ไม่ใช่การก้มหน้าก้มตาเก็บเงินให้เยอะที่สุด เผื่อว่าเราจะอายุยืนเป็นร้อยปี เพราะนั่นคือการแก้ปัญหาที่แพงเกินไป และต้องแลกมาด้วยเวลาในวัยหนุ่มสาวมหาศาล ทางออกที่ฉลาดกว่า และเป็นเครื่องมือที่หนังสือเล่มนี้แนะนำอย่างยิ่ง คือการใช้เครื่องมือทางการเงินมาช่วยปิดความเสี่ยง เครื่องมือนั้นคือ annuities หรือถ้าแปลเป็นบริบทบ้านเราให้เข้าใจง่ายที่สุด มันคือประกันบำนาญครับ รวมไปถึงการมีประกันสุขภาพแบบเหมาจ่ายที่ครอบคลุม แนวคิดคือแบบนี้ครับ แทนที่คุณจะเก็บเงินก้อนมหึมา สมมุติว่า ยี่สิบ ล้านบาท เพื่อกอดไว้เฉยๆ รอจ่ายค่ารักษาพยาบาล หรือรอใช้ตอนอายุ เก้าสิบ ให้คุณเจียดเงินส่วนหนึ่ง ไปซื้อประกันบำนาญที่การันตีเงินใช้จ่ายรายเดือนไปจนตลอดชีวิต ไม่ว่าคุณจะอายุยืนแค่ไหน บริษัทประกันก็จะจ่ายให้คุณไปเรื่อยๆ และซื้อประกันสุขภาพ เพื่อโอนความเสี่ยงค่ารักษาพยาบาลก้อนโตไปให้บริษัทประกัน เมื่อคุณมีรายได้ที่แน่นอนจากบำนาญและมีสวัสดิการคุ้มครองสุขภาพที่วางใจได้แล้ว เงินก้อนที่เหลือคือเงินที่คุณสามารถใช้ได้อย่างอิสระครับ คุณสามารถใช้มันเพื่อพาครอบครัวไปเที่ยว ใช้เพื่อทำตามความฝัน หรือใช้บริจาคได้อย่างเต็มที่ โดยไม่ต้องพะวงหน้าพะวงหลัง ไม่ต้องกลัวว่าเดี๋ยวแก่ตัวไปจะไม่มีเงิน เพราะเราได้วางระบบรองรับไว้แล้ว การทำแบบนี้จะช่วยที่คุณกล้าที่จะ spend down กล้าที่จะใช้ชีวิตในช่วงที่ร่างกายยังแข็งแรง และเปลี่ยนความกังวลให้กลายเป็นความทรงจำที่มีค่า เมื่อเราทลายกำแพงความกลัวเรื่องเงินหมดได้แล้ว และรู้วิธีจัดการความเสี่ยงแล้วคำถามสำคัญข้อสุดท้ายที่เหลืออยู่ก็คือ แล้วเราจะเริ่มทำทั้งหมดนี้เมื่อไหร่ เราต้องรอกระทั่งเกษียณก่อนหรือเปล่า หรือเราเริ่มออกแบบชีวิตแบบ Die with Zero ได้ตั้งแต่วันนี้ ในตอนหน้าซึ่งเป็นตอนสุดท้ายของซีรีส์นี้ เราจะมาสรุปบทเรียนทั้งหมด แล้วผมจะชวนทุกคนมาทำแบบฝึกหัดเปลี่ยนชีวิต ที่จะทำให้คุณไม่เป็นคนที่รวยที่สุดในสุสาน แต่เป็นคนที่มีความทรงจำที่รวยที่สุด เตรียมกระดาษกับปากกาไว้ให้พร้อมนะครับ แล้วพบกันในตอนจบครับ
ดังนั้นคำตอบก็คือ เดี๋ยวนี้ครับ เราสามารถเริ่มออกแบบชีวิตแบบ Die with Zero ได้ตั้งแต่วันนี้เลย ไม่จำเป็นต้องรอให้เกษียณ หรือรอให้มีเงินถุงเงินถังเสียก่อน เพราะหัวใจสำคัญของหนังสือเล่มนี้ ไม่ใช่การบอกให้คุณใช้เงินจนหมดเกลี้ยงแบบไม่คิดหน้าคิดหลัง และคำว่า Die with Zero หรือตายที่ศูนย์ก็ไม่ได้แปลว่าเราต้องกะจังหวะให้เงินในบัญชีเหลือศูนย์บาท ในวินาทีที่ลมหายใจหมดพอดีเป๊ะขนาดนั้น เพราะในทางปฏิบัติมันเป็นไปได้ยากมากครับ แต่เป้าหมายจริง ๆ คือการที่เราตั้งใจที่จะไม่เหลือส่วนเกินทิ้งไว้โดยเปล่าประโยชน์ หลายคนอาจจะแย้งในใจว่า การใช้เงินให้หมดดูเหมือนคนไม่รับผิดชอบหรือเปล่า แต่บิลเพอร์คินส์ผู้เขียนกลับมองในมุมตรงกันข้ามครับ เขาบอกว่าการที่เราบริหารจัดการเงินเพื่อเปลี่ยนมันเป็นประสบการณ์ เป็นความสุขของตัวเราเอง และของคนที่เรารักในช่วงเวลาที่เรายังมีแรง นั่นแหละครับ คือความรับผิดชอบที่สูงสุด รับผิดชอบต่อเวลาที่เรามีจำกัดบนโลกนี้ และรับผิดชอบที่จะสร้างความทรงจำดีๆ ให้กับครอบครัว ในตอนที่พวกเขายังรับรู้ และมีความสุขไปพร้อมกับเราได้ ดีกว่าทิ้งเงินก้อนโตไว้ให้ในวันที่เราไม่อยู่แล้ว
และเพื่อที่จะเริ่มทำสิ่งนี้ให้เป็นรูปธรรม ผมมี call to action หรือการบ้านชิ้นสำคัญมาฝากทุกคนครับ ผมอยากชวนให้คุณลองหยิบกระดาษปากกาขึ้นมา หรือจะเปิดโน้ตในมือถือก็ได้ครับ แล้วลองทำสิ่งที่เรียกว่า Time Bucket หรือถังเวลาดูครับ
มันต่างจาก Bucket List ทั่วไปที่เราคุ้นเคยนะครับ Bucket List มักจะเป็นแค่รายการสิ่งที่อยากทำก่อนตาย โดยไม่ได้ระบุว่าทำตอนไหน แต่ Time Bucket คือการที่คุณขีดเส้นแบ่งช่วงอายุของตัวเองออกมาเป็นช่วงๆ เช่น ช่วงอายุ สามสิบ ถึง สี่สิบ สี่สิบ ถึง ห้าสิบ ไปจนถึง แปดสิบ ถึง เก้าสิบ แล้วลองหยิบความฝันของคุณใส่ลงไปในแต่ละช่วงอายุให้เหมาะสมกับสังขารและพลังงานครับ กิจกรรมอะไรที่ต้องใช้แรงเยอะๆ อย่างการแบกเป้ปีนเขา หรือพาครอบครัวไปทริปผจญภัย ใส่ไว้ในถังช่วงอายุที่เหมาะสม อย่าผลัดวันประกันพรุ่งไปไว้ตอนเกษียณ เพราะตอนนั้นร่างกายอาจจะไม่ไหวแล้ว ส่วนกิจกรรมที่ใช้แรงน้อยลง อย่างการล่องเรือ หรือนั่งจิบชาดูสวน ค่อยเก็บไว้ในถังช่วงอายุถัดไป ทำมันตั้งแต่วันนี้เลยนะครับ อย่ารอพรุ่งนี้ เพราะเราไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร และสุขภาพคือทรัพยากรเดียวที่เงินซื้อคืนมาไม่ได้ สำหรับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้ แล้วรู้สึกว่าอยากได้เครื่องมือช่วยคำนวณที่ละเอียดกว่านี้ หรืออยากอ่านเคสตัวอย่างที่ลึกซึ้งกว่านี้ ผมแปะลิงก์สำหรับสั่งซื้อหนังสือ Die with Zero ฉบับแปลไทย รวมถึงลิงก์แอปพลิเคชันคำนวณ Life Expectancy ที่ผู้เขียนแนะนำไว้ให้ด้านล่างแล้วนะครับ ลองกดเข้าไปดูได้เลย สุดท้ายนี้ผมอยากฝากประโยคเตือนใจสั้นๆ จากหนังสือเล่มนี้ เพื่อเป็นการปิดท้ายซีรีส์ของเราครับ ชีวิตคือเกมของการสะสมความทรงจำ ไม่ใช่เกมของการสะสมตัวเลขในบัญชี เงินมีไว้รับใช้ชีวิต ไม่ใช่ให้ชีวิตรับใช้เงิน ดังนั้นจงใช้ชีวิตให้คุ้มค่า เก็บเกี่ยวทุกช่วงเวลาให้เต็มที่ และอย่าเป็นคนที่รวยที่สุดในสุสาน แต่จงเป็นคนที่มีความทรงจำที่รวยที่สุด ขอบคุณที่ติดตามฟังซีรีส์นี้มาโดยตลอดครับ สวัสดีครับ